เรามีคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะเรากำลังตัดคลิปแป้งกำลังตัดคลิปอยู่ อยากดูคลิปไหม อยากดูคลิปไหมใช้เป็นสบู่อาบน้ำใช้ใยบัวขัดผิวนุ่มมากฟองนุ่มมากพี่ขาฟองดีมากนะคะฟองดีฟองนุ่มมากใครอยากได้กดตะกร้าได้เลยนะทุกคนนะสครับลูกทุ่งคือแบบเลิศปังไม่ไหวนะคะ สครับลูกทุ่งคือเลิศปังไม่ไหวเด้อบอกเลยนะจุดจุดนี้ ตอนเนี้ยก็คือแบบ พยายามอยากให้ทุกคนแบบมาลองแล้วมาเห็น ขัดทิ้งไว้เกือบยี่สิบนาทีอาบน้ำไปฟินมากเลยค่ะแล้วพอล้างออกนะไปดูให้หน่อย พอล้างออกนะทุกคนมันจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันเหมือนแบบไม่ได้อาบน้ำสะอาดมานานมากอะ
เอามาเปลี่ยนไฟ
เพื่อนไปขึ้นไปบอกเขาเจ้าแน่ว่าให้เปลี่ยนนั่นไฟสีนั่นออกแน่
อ่า
มันบ่งามมังเสีย
มานี่
ไม่เอาไม่เห่าลูก
มันนี่
พอแล้ว ไม่มีงานค่ะ ใช้แทนสบู่นุ่มลื่นสบายตัวมากถูกต้องค่ะน้องย่าไปไหนหรอคะไม่ได้ไปไหนค่ะแต่งหน้าไลฟ์สดเฉยๆแต่งหน้าอยู่บ้านนี่แหละ ก็ทำคลิปไปแล้วรอบนึงจริงแต่งไปแล้วนะแล้วก็ทำคลิปแล้วตุย คือทำคลิปแล้วแบบพังหมดเลย สภาพหน้าผมพังแล้วคิดดูว่าคลิปจะแบบเป็นคลิปยังไง วันนี้คลิปเป็นคลิปพีชีพอีกแล้วนะคะรอดูคลิปได้เลย อาโลแต่งหล่อใช่นางนางเล่นคลิปไทม์ไทยตะกี้ นางก็เลยแต่งหล่อ พี่ๆขาใครได้สครับไปแล้วช่วยรีวิวในเม้นต์ให้ด้วยนะคะ ใครได้สครับไปแล้วนะรีวิวในเม้นต์ให้ด้วยว่าสครับหนูใช้ดีไหม เนื้อสครับนุ่มลื่นไม่บาดผิวนะคะมันนี่แม่ตีนะหยุด เนื้อสครับนุ่มลื่นไม่บาดผิวนะคะพี่ๆกดตะกร้าได้เลยสองร้อยเก้าสิบบาทหนึ่งแถมหนึ่ง ใช้แทนสบู่ได้ทุกวันนะคะ นี่ แม่รับรอรับของอยู่นี่ เห็นไหมเขามาเปลี่ยนหลอดไฟมันนี่เลยเห่า นี่นะทุกคนคือขัดแล้วมันจะแตกตัวเป็นสบู่ทุกคนไม่ต้องไปล้างสบู่ซ้ำนะคะ ล้างเกลือออกหนึ่งรอบเอาแค่เกลือออกนะไม่ต้องถูเยอะเอาแค่ฉีดน้ำออกเอาเกลือออกจากผิวเฉยๆแล้วก็ถูถูถูนะคะมันจะกลายเป็นสบู่เลย คือหอมหอมแบบโคตรหอมหอมจริงๆอะรับประกันความหอมเลยค่ะพี่ๆกดในตะกร้าได้เลยนะ หอมมากจริงๆ ถ้าไม่หอมน่ะมาด่าได้เลยหอมจริง หอมขมิ้นไพรสดหอมสมุนไพรแท้นะคะสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นพี่ได้เต็มกระปุกแบบอัดแน่นสุดๆสครับลูกทุ่งนะคะ แล้วก็มะขาม เนี่ยสครับลูกทุ่งแล้วก็มะขาม ไพรสดบวกมะขามสดเซตนี้สองร้อยเก้าสิบคือคุ้มมากได้สองกระปุกเลยนะ หยุด มันนี่ ได้สองกระปุกเลย ฮัลโหลไปดูช่างอยู่มีช่างมาซ่อมซ่อมไฟเมื่อวานมาถึงสองแถมสองวันนี้สั่งเพิ่มสองแถมสองชอบมากขอบคุณมากเลยค่ะคิ้วน้องสวยมากขอบคุณค่ะพี่แบบเขาสักสวยมากเดี๋ยวหนูจะทำให้ดูว่าอันไหนคือสักอันไหนคือไม่ได้สักนะ อันไหนคือขนคิ้วอันไหนคือไม่ได้สักคือมันจะดูไม่ออกเลยคือแบบมันจะดูฟุ้งไปหมดอะ คือคนไม่มีคิ้วไปสักก็ดูมีขนคิ้วอ่ะมันจะดูมีขนคิ้วมันจะไม่ได้ดูเป็นแบบทึบอะนึกออกปะ มันจะดูแบบอุ๊ยทำไมคิ้วหนาขนคิ้วเยอะจังขนคิ้วฟุ้งจังอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือยังไม่ตกสะเก็ดนะ พี่เนี่ย อันเนี้ยคือเส้นสักนะคะ เส้นสักนะเนี่ยแต่ดูเหมือนเส้นคิ้วเลย เนี่ยเส้นสักเห็นปะ เนี่ยเส้นสัก อันนี้คือเส้นคิ้วหนู อันนี้เส้นคิ้วหนูเนี่ย เนี่ยแต่เนี่ยเส้นสักเนี่ย ฮะหนูลูบลงมันไม่ลงเห็นป่ะเส้นสัก เก๋ป่ะ เออ เนี่ยเส้นสักเนี่ยเนี่ย มันจะไปตามลายคิ้วเลยทุกคน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่คือสักคิ้วแบบธรรมชาติโคตรสักคิ้วแบบ หนูสักมาสามปี สามปีแล้วเนี่ยคือไปเติม แล้วแล้วอาจารย์ฟินก็เปลี่ยนทรงคิ้วให้ใหม่ อืมแกบอกว่าเอออายุเปลี่ยน ก็แบบเซ็กซี่คืนก็เปลี่ยนทรงคิ้ว แกก็เลยเปลี่ยนทรงคิ้วให้ เนี่ย ก็เปลี่ยนทรงคิ้วแล้วสวยเลยอะ เหมือนไม่สักใช่แล้วมันมองไม่ออกเลยว่าอันไหนขนคิ้วจริงอันไหนขนคิ้วสัก สวยมาก อ่ะกดในตะกร้าได้เลยนะคะสองร้อยเก้าสิบบาท สครับลูกทุ่ง ในตะกร้าไม่มีไฟเบอร์มีค่ะเอาไหมเดี๋ยวปักให้ ไฟเบอร์มีนะทุกคนปักให้ได้นะเนี่ยเดี๋ยวนะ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  ตะกร้าไฟเบอร์ฉันอยู่ไหน โอเคขึ้นได้แล้ว อ๋อรอของแต่สั่งแต่วันแรกยังไม่ถึงเหรอคะ แล้วแล้วของว่ายังไงบ้างดูใน ตรงสั่งของอ่ะขนส่งว่าไงบ้าง
ต้องขึ้นหนักๆ ไปเข้า เอ้า ไปเข้าขึ้นตัวอ่ะ พาไปล้างตุก ไปเข้าส ไปดีบ่ นี่อย่างมาแขนคือดำแท้
ทานกล่องฟอนเผามา
มานี่ จะครับสครับให้
อยากดูคลิปไหม ที่ออกที่บอกทาน
ออกแล้วเนาะสครับลูกทุ่ง เอามาสครับไปน้ำนี่ไปดีเด้อ สครับลูกทุ่ง
ตอนนั้นเนี่ยหาพ่อพ่อ <laughs> ตอนเอาแขนมาแทกกันน่ะ ก็เลยบ่ได้แทก นั่งซื่อ
เอามาสครับไปน้ำนี่ไปดีเด้อ
มันนั่นบ่เห็นว่ามันออกว่ะ เดี๋ยวเด้อ
เอามาสครับไปน้ำนี่ไปดีเด้อ
บ่เห็น
อ๋อล่ะกูสิซูมอันนี้
บ่
มันไม่เอคลิปมันหาไม่เจอกูน่ะสิทายบ่ติดหรือจั่งใด
มาหนูอ่านเม้นต์ใหม่ ได้รับของแล้วนะคะ ทดลองขัดแล้วกลิ่นหอม ผิวนุ่มลื่นขึ้นต้องลองนะคะ ขอบคุณค่ะ ไฟเบอร์หนึ่งกล่องมีห้าซองค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายถ่ายยากท้องแบบท้องอืดกินจุกจิก หมูกระทะชาบูนะคะ จัดเลยนะคะ ไฟเบอร์ออกหมดแน่นอนนะคะ สั่งแต่วันแรกเพิ่งถึงค่ะ รีวิวห้าดาวให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สั่งเรียบร้อยแล้วไฟเบอร์รอบสามแล้วขอบคุณค่ะ ทุกคนไฟเบอร์คือกินดีมากนะสามรสชาติพุนสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนนะคะ ไฟเบอร์มาแล้วแต่ยังไม่แกะเลยงานยุ่งมากสครับกับไฟเบอร์มาแล้ว เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวตอนเย็นค่อยอาบนะคะ ลองอาบดูนะ ไม่เห็นฉลองปริญญาให้อาโลเลยคอยดูอยู่ ของอยู่ข้างใน คือยังไม่มีเวลาทำอะไรกันเลยค่ะทุกคน ยังไม่ยังไม่มีเวลาเอาออกมาให้อาโลเลย ก็เลยว่าเนี่ยวันนี้แหละ แต่งตัวสวยๆหล่อๆกันก่อน เพราะว่าทำคลิปทำอะไรกันตลอดเลยก็แบบมอมแมมกันตลอด ก็เลยแบบเออจะได้ได้คลิปได้อะไรสวยๆให้พี่ๆด้วยนะคะ วันนี้แหละเดี๋ยวหนูถ่ายให้นะ ของวันที่สองถึงก่อนวันแรกของที่สั่งวันแรกเพิ่งได้รับวันนี้ เออ แสดงว่าขนส่งวันแรกมีปัญหาแน่เลย สั่งไฟเบอร์เจ็ดรอบแล้วค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กินดีจริงค่ะทุกคนไฟเบอร์คือกินดีจริง คือคนที่ชอบคนที่กินตลอดก็คือจะกินตลอดเลยนะทุกคนไฟเบอร์อะ ไฟเบอร์คือแบบยืนแล้วอะคือคนติดอะสั่งแล้วก็คือสั่งสั่งกลับมาสั่งซ้ำตลอด กดในตะกร้าได้เลยนะคะ ใครอยากได้ไฟเบอร์นะ กดในตะกร้าได้เลยสครับกดในตะกร้าได้เลย ไฟเออสครับ